ณะนั้นๆหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง เมื่อไม่นานมานี้ลูกไปบนพระสี่องค์ ว่าขอให้มีงานทำบัดนี้ลูกก็แก้บนพระสี่องค์วัดท่าซุงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาไม่นานท่านพญายมก็มาคุยกับลูกในคืนวันหนึ่งท่านบอกว่าอย่างนี้ ว่าคุณพ่อของเองจะตายในคืนวันที่13กรกฎาคมปี33แล้วคนต่อไปก็คือตัวเจ้าคือหมายถึงลูก เอ๊ะจะตายกันอย่างนี้ แล้วเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วลูกก็เกิดความไม่สบายใจว่าถ้าลูกจะเชื่อพญายมโดยไม่ยอมอะไรนั่นแน่จะแต่งงานยังไง เอาเดี๋ยวมันเรื่องยาวนะเอาย่อๆเลยนะคือว่าคบกับผู้ชายคนหนึ่งแต่ว่ามันก็ชักจะสนิทสนมไอ้ครั้นจะไม่คบไอ้ทางใจก็เรียกร้องไอ้ครั้นจะคบต่อไปจะเกิดแต่งงานก็กลัวว่าพญายมจะบอกว่าพ่อก็ต้องตายตัวเองก็ต้องตายเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ขอให้หลวงพ่อช่วยติดต่อพญายมแบ่งรับแบ่งสู้ให้รู้สักครั้งเถิดพระเจ้า สาธุ
พญายมจริงหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
โอ้มีหลายยมเหรอครับ
เนี่ยเขาเกินเวลาแล้ว2 นาทีนะ
โอ้ไม่เป็นไรอ่ะ
หรือว่าเรื่องราวไปอย่างนี้นะเขาเกินเวลาหน่อยนะเอานิดเดียวไปมันจะไม่ได้เรื่องกัน
ครับครับ ครับเสียงหลวงพ่อไม่ค่อยดีเอาครึ่งชั่วโมงเลย
ใช่ เพราะว่าเวลามันเกินกว่าเทปเข้าไป
โอ้โอ้
เทปเขา30 นาที
โอ้
แล้วมันมีว่าครั้งหนึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศล โอ้สมัยนั้นเกิดด้วยกันเนี่ยนะเคยอยู่ด้วยกันไหม
อ๋อ ก็ยกทรงที่ตรงเตงตรงเว้าเนี่ยเพราะปากหวานพระเจ้าปเสนโกศลนี่แหละ ไม่งั้นเข้าวินไปตอนนั้นแล้ว
อ๋อเพราะอะไรนะ
ก็เห็นปากหวานพูดชอบใจเลยอธิษฐานตามทุกภพทุกชาติจนกระทั่งต้องแต่งทุกวันนี้
อ้าว มาจำได้ก็ดีแล้วนี่หมายความว่าโกหกนะ
เอาหลวงพ่อดีกว่า
พระเจ้าปเสนทิโกศลหนังสือเก่าๆเขาเขียนเป็นพระเจ้าปฐเวน
นั่นน่ะสิพระก็ชอบเทศจังเหวนเหวนเนี่ย
หนังสือขอมอ่านไม่ค่อยถนัดก็เป็นปฐเวนไป
อ๋อ
ตอนนี้เวลาวันหนึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศลนอนหลับอยู่ยังไม่ทันจะหลับกำลังอยู่ในห้องคนเดียวใช่ไหม
ครับครับ
ก็มีพระกาฬ ถือกระบองเหล็กใหญ่ปลายกระบองเป็นไฟลุกโพลง
โอ้โห
ชี้หน้าบอกแกจะต้องตายภายใน7 วันนี้
ครับ
ให้รีบสร้างความดีเสีย ถ้าแกไม่สร้างความดีให้ทันแกจะลงนรก แล้วท่านก็หายไป
อ๋อพูดสั้นๆแล้วก็ไปเลย
ใช่ พอตอนเช้ามาพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ปรึกษาอมาตย์ข้าราชบริพาร ว่าทำไงดีก็คนที่รักเขาเรียกนับถือพระพุทธเจ้าก็มีนับถืออาจารย์ทั้งหกก็มีใช่ไหม
อ๋อ
ขอเล่าย่อเพราะเวลามันเหลือน้อย
ครับ
ก็ตัดสินบอกถ้าอย่างนั้นให้ทำบุญ หนึ่งสร้างสะพานข้ามแม่น้ำ
อ๋อ
สองทางถนน สามสร้างศาลาสาธารณะ
ครับครับ
สี่ขุดสระน้ำศาลาสาธารณะ ห้าให้พระเจ้าประเสนทิโกศลเจ้าเรือจ้างเอาสตังมาทำสังฆทาน
ชู พี่ตัน จะให้พระราชาเจ้า
กลางวันก็เจ้าไม่ได้อายเขาเขาจำได้กลางคืนพอเจ้าได้
อ๋อ
ได้สตังมาก็มาถวายพระใส่บาตรเป็นสังฆทาน
โอ้
เมื่อทำอย่างนี้ปรากฏว่า7 วันก็ไม่ตาย
อ๋อ
รออีก7ก็ยังไม่ตายเตรียมตัวแล้วสร้างต่อลงเสร็จ
ครับ โอ้โห
3 7 4 7ก็ไม่ตายก็ชักโมโหว่าพระกาฬเนี่ยน่ากลัวจะโกหกซะแล้ว
ไอ้47นี่ยังไม่มา
ต้องเอาเรื่อง
ว่าไปว่าไป
<laughs> ต้องเอาเรื่องกันนะ
ครับครับครับ
ก็หาคนไปติดต่อพระกาฬ ใครก็ไม่มีใครสามารถไปติดต่อพระกาฬได้ ก็เป็นการบังเอิญจริง
ครับ
ๆอีตาพราหมณ์คนหนึ่งวันแกก็เคยออกไปหาเนื้อทุกวันใช่ไหม
ครับครับ
มาวันหนึ่งแกก็มานั่งคิดในใจว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายก็มีสภาพเหมือนเรา มีผัวมีเมียมีลูกมีพ่อมีแม่เหมือนกัน <coughs> ในเมื่อฆ่ามาตัวหนึ่งถ้าฆ่าพ่อมาลูกกับแม่ก็ลำบาก ก็คิดว่าถ้าอย่างนั้นเราเป็นคนก็อย่าทำเลยเลิกทำดีกว่า แกก็เลยไม่ไปหาเนื้อหาสัตว์ตามเวลา
ครับ
ถ้าเมียก็ถามว่าทำไมนี้ทำไมไม่ไปหาเนื้อหาสัตว์อาหารยังไม่มีกิน แกบอกของเก่ามี พอไม่ช้าก็จะหมดแกบอกแกไม่ไปแล้วไปไม่ได้ เพราะว่าคืนพระกาฬมาคุยกับข้า
โอ้
ข้าเป็นเพื่อนกับพระกาฬ
โอ้โห
โกหกเมีย
โอ้โห
หาทางโกหกนะพระกาฬบอกทำอย่างนี้มันบาปไม่ได้นะข้าเวลานี้สบถเป็นเพื่อนกันแล้วจะเลิกทำบาปทุกอย่างเราทำสวนครัวกินดีกว่า
ครับครับ อ๋อ
เป็นไปนั้นว่าคนเขาไม่มีใครรับภาษาไปหาพระกาฬเขาก็เป่าร้องนะตีฆ้องร้องเป่า
ครับ
ว่าใครสามารถไปหาพระกาฬได้อันดับแรกให้ทองหนักเท่าตัว
โอ้โห
ไว้ประจำบ้านเผื่อไปตายข้างหน้าเขาบ้านได้มีกิน
ครับ
ถ้ากลับมาได้จะแบ่งสมบัติให้ครึ่งหนึ่งไปอุปราช
โอ้โห
ใช่ไหม
ครับ
ไปไปมาพวกตีฆ้องแล้วเป่าไปถึงบ้านนั้นอิตาพรานไม่อยู่
อ่า
อยู่แต่เมีย
ครับ
เมียก็รับรองเลยผัวฉันเป็นเพื่อนกับพระกาฬเขาคุยฟังมาดีแล้ว
โอ้เจ้าเดียวกันนี่แหละ
ระวังนายกทรงระวังให้ดีนะ
ครับ
ผัวฉันเป็นเพื่อนกับพระกาฬเขาไปได้เขาคุยกันเขาเล่าฉันฟังเรื่อย
อ๋อ
เมื่อยอมรับผัวกลับมาแล้วก็บอกให้ทราบผัวก็ตกใจ
ครับครับ
แต่ว่าถ้าไม่ไปก็ตาย
โอ้โห
ต้องไปเขามอบทองไว้แล้วนี่นะ
ครับครับ
ไปรับอาสาพระมหากษัตริย์ก็เดินทางต่อไปอันนี้มันยาวมากเกินไปนะมั้งเอาคน
ก็ต่อไปเลยครับแค่ 6 ทุ่มก็พอแล้ว
ไป ก็เป็นว่าเดินทางไปครั้งแรกใช่ไหม
อ๋อ
จุดแรกไปเจอสองคนตายาย ขุดบ่อน้ำ
ครับครับ
ขุดเท่าไรก็หาน้ำบาดาลกินไม่ได้คนอื่นก็มีกินเยอะ
โอ้แปลกนะ
ก็สั่งไปถามไปพระกาฬบอกว่าถ้าไปถึงพระกาฬแกถามเลยนะว่าเพราะอะไร
อ๋อ
แล้วต่อไปก็ไปเจองูเหลือมเลื้อยอยู่ข้างปลวก
ครับ
งูเหลือมก็สั่งมาอีกไปถึงพระกาฬก็ถามด้วยนะว่าฉันไปหากินไกลไม่ได้เลยมันอยู่ได้แค่นี้
อ๋อ
แล้วต่อไปขอเล่าสั้นๆก็ไปเจอแม่น้ำขวางคลองมีจระเข้หัวยันทางโน้นหางยันทางนี้
โอ้โห
จมไม่ลงไปไหนก็ไปไม่ได้
ครับครับ
แล้วจระเข้ก็ถามแกก็บอกจะไปหาพระกาฬเลยเขาเลยสั่งบอกไปถามพระกาฬด้วยนะ
ครับ
ว่าเป็นเพราะอะไร ในที่สุดอิตาพรานนั่นเพราะอาศัยพระกาฬบันดาลก็ไปพบท่านจริงๆความจริงพระกาฬนะท่านเป็นเทวดา
โอ้ อ๋อ
รู้กาลเวลาไม่ใช่ฆ่าคนใช่ไหม
อ๋อครับครับ
ก็ไปถามไปถึงพระกาฬแล้วก็ถามพระกาฬตามพระที่พระเจ้าประเสริฐที่โกศลให้ถามว่าทำไมไม่ตาย
อ๋อ
เพราะว่าที่ไม่ตายเพราะว่าพระเจ้าประเสริฐที่โกศลไปทำบุญแบบนั้นเข้า มันเป็นการต่ออายุหนึ่งเจ้าเรือจ้าง
ด้วยน้ำพักน้ำแรง
หาทุนด้วยตนเองน้ำพักน้ำแรงเอามาทำนี่บุญก็มีกำลังหนักใช่ไหม
ครับ
ประการที่สองสร้างสะพานข้ามคลองสร้างความสุขให้กับคน ประการที่สามข้ามสร้างถนนให้เดินสบาย
ครับ
ประการที่สี่สร้างศาลาไว้เป็นที่พักประการที่ห้าสร้างบ่อน้ำเพราะทำอย่างนี้จึงไม่ตาย
อ๋อ ครับ
ถ้าไม่ทำอย่างนี้ตายแน่
แหมขาดไปอย่าง
ใช่ใช่
ไม่ได้เทพื้นคอนกรีตวัดท่าซุง
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นมาถึงนิพพานเลยนะ
โอ้โห
เพื่อนคนกฤษมันหนัก
ครับ
อย่าพูดไปอย่าพูดไปจะพูดเสียงดังไป
ครับ ครับครับค่อยๆค่อยๆซิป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 
ก็เป็นนั้นว่าท่านก็เลยบอกนี่เขาก็ถามทั้งความเป็นมาทั้งผู้ที่สั่งไปใช่ไหม
ครับ
อย่างตายายสองคนทำไมจึงไม่มีน้ำจะกิน ว่าหวงลูกสาวชาติก่อนใครมาขอก็ไม่ให้ใครขอไม่ให้ชาตินี้เราไม่มีน้ำจะกิน
โอ
ใค้รมีลูกสาวรีบยกทรงให้ยกทรงซะนะ
ครับ <laughs> ของยกทรงก็มีหนึ่งนะใครอยากได้เอาไปเลย
แล้วก็ประการที่สองปลวก งูเหลือมที่เลื้อยไม่พ้นปลวกเพราะมีทรัพย์เวลาจะตายห่วงทรัพย์จุดนั้นตายเป็นงูเหลือม้
โอ ครับ
ประการที่สาม เดี๋ยวก่อนอาจารย์เดี๋ยวก็ออกมา อาจารย์หัวล้านจะเพิ่งออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวฟังขัดคอเขาเวลาฟังธรรมระวังให้ดีหูหนวก500 ชาติ
โอ้โห
นั่นนี่คือความจริงนะ
โอ้โห
ระวังระวังหน่อย
ตายายแล้วงูเหลือมแล้วงูเหลือม
แล้วก็งูเหลือมแล้วไง
ครับงูเหลือมที่ว่าหวงเฝ้าทรัพย์
เฝ้าทรัพย์ แล้วก็มาถึงจระเข้ ท่านบอกว่าถ้าถึงจระเข้ถ้าจะบอกมันแล้วข้ามฟากซะก่อนนะ
อ้าวทำไมงั้นล่ะครับ
เพราะถ้ารู้กฎของกรรมมันไปไหนได้ มันก็จะจมว่ายหนีไปแต่ท่านก็ต้องว่ายน้ำกลับข้ามฟากกันที
โอ้ โอ้
พอจระเข้เวลาที่เขาจะทำบุญขวางคลองเขาขวางทางขัดคอ้
โอ้โอ
ผู้ทำบุญ
ครับครับ
เมื่อท่านพรานทราบฉะนั้นก็เดินทางกลับจระเข้ก็ถามว่าไงพรานได้ข่าวไหม พรานบอกว่าเดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเว้ยข้ามคลองก่อนเว้ย กูไม่ไว้ใจมึงเลย
<laughs> โอ
จระเข้ถามทำไม
้
บอกจะหาว่าผมจะกินแล้วไม่ใช่ไม่ใช่กลัวกินกลัวหนี
<laughs>
ก็ข้ามฟากแล้วก็บอกว่าชาติก่อนนี้เจ้าเป็นมนุษย์ เวลาใครที่เขาจะทำบุญกันก็ขัดคอเขาขวางคลอง้เขา
โอ คนอะไรอย่างนี้เองนะ
พอจระเข้ทราบตอนนั้นรู้กฎของกรรมก็จมน้ำไปว่ายไม่ได้
โอ้
ต่อมาก็มาพบปลวก งูเหลือมก็ถามว่าพรานรู้ข่าวไหมเล่า พรานบอกรู้แล้วพระกาฬบอกแล้ว เพราะทรัพย์ของแกแกเป็นมหาเศรษฐีฝังอยู่ตรงนี้ เวลาที่จะตายห่วงทรัพย์แทนจะห่วงบุญกุศล
ครับครับ
เวลานี้ตายไปแล้วยังตายจากความเป็นคนเกิดเป็นงูเหลือมเรื่อยห่วงทรัพย์อยู่ตรงนี้เฝ้าทรัพย์
เออ
งูเหลือมก็บอกว่าถ้างั้นข้าเป็นงูเหลือมใช้ไม่ได้ในทองหยอง ยกให้แกก็แล้วกัน พอสละใจตัดสินใจยกให้พรานงูเหลือมก็ไปได้
โอ
พราน้ก็ยังไม่ขุดเพราะคนเดียวขุดไม่ไหว
ครับครับ
ทำเครื่องหมายไว้ก่อนใช่ไหม
อ๋อ
กลับมาถึงตายายก็บอกตามความเป็นจริงว่าชาติก่อนนะห่วงลูกสาว
อืม
ใครมาขอไม่ยอมให้
ครับครับ
อารมณ์กลุ้มตามที่หนูมันถามเมื่อกี้เนี่ยอารมณ์เครียดใช่ไหม
โอ้แพร่เดียวกันอ๋อลงกลุ่มครับ
ก็เป็นว่าจึงไม่มีน้ำจะกิน
อ๋อ
มารู้กฎของกรรมน้ำก็ปรากฏ
อ๋อ
ในเมื่อมาถึงพระราชาบอกพระราชาทราบพระราชาก็ตั้งพรานให้เป็นอุปราช แล้วไม่ต้องว่าราชการอะไรทั้งหมด
ครับ
ป่าเปิดไม่ต้องรักษาเพราะไม่มีใครเลื่อยไม้ในป่า
อ๋อ <laughs>
เอามาจ้ะ
อ่าครับ
ก็เป็นว่าทุกอย่างเล่าย่อๆจบแค่นี้นะเวลามันเกินเกือบจะ4 ทุ่มแล้วนะ
ครับครับครับแหมเรื่องดีซะด้วยนะ ก็เป็นอันว่าเอาไง